จะมา unbox แก้ว bottle bottle Classic Tumbler แก้วมีหูนั่นเอง ไม่ spoil สีหรอก ให้ตื่นอ้าว <laughs> นี่ ให้ดูเลยให้ดูเลย นี่วิ เอ้ย น่ารักมากเลย อันนี้หลอด ได้หลอดมาด้วย นี่ แก้ว Classic Tumbler คือแก้วมีหู ไซส์เนี้ยคือไซส์ 40 ออนซ์ แล้วก็คุณสมบัติของเขา เขาจะปลอดสารพิษ ปลอด BPA ปลอดสารตะกั่ว รับรองถึงความปลอดภัย แล้วก็สแตนเลสที่เขาใช้ ดูข้างในดูข้างใน เป็น food grade เลย 18/8 อุ้ยน่ารักมากเลยอะจุดเด่นของเขาอีกอย่างนึงคือเขาจะมีให้เราทั้งแบบใช้หลอด แล้วก็จิบเอาจากปากแก้วได้อย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบเนี้ย เปิดมาตรงนี้ใช่ป่ะ ก็จะเป็นช่องเสียบหลอด พอเปิดมาทางนี้ปุ๊บ ก็เอาไว้จิบได้เลย นี่ปากหลอดเป็นอย่างนี้ หลอดเขามีลักษณะโค้งเห็นป่ะ ก็คือรองรับการแบบว่าเราไม่ต้องเอียงแก้วเยอะอะหลอดเขาก็โค้งมาหาปากเราให้อย่างนี้ จุดเด่นเลยคือสีน่ารักมากเลย แล้วหูจับอะก้าวว่าจับสบายมือมากเลยนะ เขาจะมีความโค้งมน และอีกอย่างหนึ่งนะ ราคาไม่แรงด้วย ทุกคนไปดูได้เลย เห็นราคาปุ๊บอยากเลือกสีเลยแน่นอน <laughs> แก้วใบนี้มันสามารถใส่ช่องวางแก้วในรถได้หรือเปล่า ใส่ได้ work มาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากรู้ ถ้าเราเผลอทำแก้วล้มแล้วเนี่ย น้ำจะหกออกมาหรือเปล่า ใช่ไหมแก้วมันจะต้องล้มลงไปที่โต๊ะอีกอะ ไม่หก แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขว่าเราปิดเอาไว้แบบนี้นะนี้ช่องนี้จะไม่ได้ถูกใช้นะ แต่ว่าถ้าทำหลอดหน้าตาอย่างเงี้ยแล้วน้ำเยอะพอมันก็อาจจะออกมาได้ แต่อันนี้ก้าวก็น้ำก็ประมาณนึงอะมันก็ไม่ออกมานะ ทำล้มแก้วล้มอย่างงี้ก็ประมาณนี้